โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อนางสาวมาธิตาชูแก้วนะคะ เป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 ค่ะ คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการ ออกแบบเครื่องแต่งกายที่รับแรงบันดาลใจมาจากหนังตะลุงค่ะ ในส่วนของ คอลเลกชันนี้นะคะ ก็จะทำมาทั้งหมด 3 ชุดค่ะ ได้แก่ชุดแรกนะคะ มีชื่อว่าชุดช่อใต้ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของชุดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น ชุดที่มีชื่อว่าเงาพุธค่ะ และชุดสุดท้ายเป็นชุด finale นะคะ เป็นชุดที่มีชื่อว่าลายทานค่ะ ซึ่ง ชุดนะคะทำการออกแบบ ลายทั้งหมด 3 ลายค่ะ ได้แก่ลายดอกพุตานนะคะ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวของนางเอกในตัวของหนังตะลุงอะค่ะ ที่เป็นยูนิฟอร์มทั้งเสื้อด้านบนแล้วก็เสื้อด้านล่าง แล้วก็ ลายที่2นะคะก็จะเป็นลายเกล็ดปลาค่ะ ซึ่งตัวลายเกล็ดปลาค่ะ มันจะเป็นลายที่อยู่ในตัวของยักษ์ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวสัตว์ละครต่างๆค่ะ แล้วก็ลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นลายหนึ่งดอกบวบค่ะ ก็เป็นลายที่จะอยู่ในตัวของพระปายหน้าบทค่ะ ที่อยู่ในช่วงโหมโรงของตัวเรื่องหนังตะลุงค่ะ ก็ เทคนิคนะคะที่ใช้ก็จะมี การปักแล้วก็ ปักซาชิโกะค่ะ แล้วก็
อันนี้คือ
สกรีนลายค่ะ
งานปักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปักคาจิโอะคืออะไร
ปักซาชิโกะค่ะ เป็นเทคนิคการปักของญี่ปุ่นค่ะซึ่งเหตุผลที่จะ
อืม
เอามาผสมกับตัวหนังตะลุงอะค่ะ เพราะว่ามันมีความคล้ายกัน ตัวอาจารย์นะคะบอกว่า งานของหนูอะค่ะ ตัวหนังตะลุงอะค่ะ มันจะมีการใช้เทคนิค
อืม
การตอกแบบ เท่ากันนะคะใช
อ๋อโอเคก็คือ่ทำเป็นเหมือนลายตอกหนังตะลุงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นปักคล้ายๆกับหนังตะลุง
อันนี้เป็นปักใช่ไหมครับ
ค่ะตัว
และอันนี้เป็นอะไรพิมพ์ลายนะ
อันนี้เป็นสกรีนลายค่ะบนผ้าหนังกลับ
สกรีนลาย โอ้มันทำด้วยสองวิธีเนี่ย
บนผ้าหนังกลับขนกระรอก ใช่ค่ะสองวิธี
อันไหนก่อน สกรีนลายก่อนแล้วค่อยปัก
สกรีนลายก่อนแล้วก็จะเว้นในส่วนช่วงตรงนี้ไว้แล้วก็ปักซาชิโกะ
ก็คือต้องออกแบบลายก่อน
ใช่ค่ะออกแบบลายก่อน
ว่าตรงไหนเป็นลายสกรีนตรงไหนเป็นลายปักที่เป็นเหมือนหนังตะลุงใช่ไหมแล้วดอกอันนี้มาจากดอกอะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ดอกพุตานค่ะ
ดอกพุตานเหมือนกันในแล้วหนังตะลุงเขาใช้ดอกพุตานเหรอ
ใช่ค่ะ ตัว ผ้าถุงส่วนใหญ่ทางภาคใต้อะค่ะ
อืม
จะใช้ดอกพุตานซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อ โอเค
อันนี้จะเป็น แบบที่หนูถอดลายมาจากตัว ผ้าถุงนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวขอวิธีการทำก็คือ หนูเย็บเสื้อผ้าเองไหม
เสื้อผ้าอันนี้จะส่งไปที่ร้านค่ะหนูจะทำในกระบวนการของการออกแบบใน
อ๋อ
Procreate แล้วก็จะเป็น แอปIllustrator ค่ะ
โอเคก็คือเบื้องต้นเนี่ยหนูเป็นดีไซเนอร์หนูออกแบบเสื้อผ้าด้วยแล้วก็ลงลายแต่ว่าเสื้อผ้าหนูไม่ได้เย็บเองหนูจ้างเขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขาเป็นมืออาชีพเย็บ แล้วก็พอได้มาปุ๊บเราก็ทำเหมือนเป็นแบบลงว่าจะเอาดอกพุตานวางตรงไหนจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปัก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนออกแบบลายผ้า
อัน ระหว่างสกรีนกับปักอันไหนนานกว่ากันอันไหนยากกว่ากัน
จะเป็นการปักค่ะที่ยากการปักซาชิโกะจะเป็นการใช้ด้ายที่ยาว ได้ที่ยาวมากแล้วก็จะเป็นการเดินเส้นไปเรื่อยๆอะค่ะ
ใช้ได้เส้นเดียว
ใช่
อ๋อเส้นเดียวไหม
จริงๆถ้าในงานนี้
ก็คือผมไม่รู้จักคาจิโอะโอ
ใช่
เคอธิบายมาใช้ได้ยาวๆ
ใช่ ใช่ค่ะใช้ได้ยาวๆแล้วก็เป็นการปักค
ครั้งเลยแต่ว่าหนูทิ้งร่องรอยคือหนูไม่เอาแบบให้มันต่อกันเพื่อ
รั้งหนึ่ง
ให้มันเป็นลักษณะเหมือนหนังตะลุงที่โดนตอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเท่เท่
จะเป็นจังหวะลวดลายเหมือนกัน
อ๋อแล้วโทนสีครับมันออกเป็น earth tone
โท นสีค่ะจริงๆตัวหนังตะลุงอะค่ะจะมีโทนสีที่หลากหลายมาก มีโทนสีที่หลากหลายมากเหตุผลที่เลือกใช้สีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีเนื้อนะคะก็เพราะว่าอยากให้เสื้อผ้าดูมีความมินิมอลที่ทุกคนสามารถแบบใส่ได้ไม่มีสีที่แบบเยอะมากจนเกินไปอะค่ะในตัวของสีน้ำตาลนะคะจะได้มาจากต้นแบบของ ตัวหนังนะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีแดงค่ะจะเป็นสีที่อยู่ในตัวของหนังตะลุงค่อนข้างเยอะที่แบบ พบเจอได้เยอะ
อันนี้ก็ชุดแสกนี้ก็คือ2ชิ้นหนูออกแบบมาเป็นชิ้นบนกับชิ้นล่างใช่ไหมครับเพราะว่าผ้าคนละสีผ้าคนละชิ้นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้จะทำจากผ้าคอตตอนรอ 100% ค่ะก็จะหนูจะออกแบบลายพอหลังจากออกแบบลายเสร็จแล้วอะค่ะก็ส่งลายไปให้ทางโรงงาน
อ๋อพิมพ์ลายเลย
ปริ้นพิมพ์ลายค่ะใช่
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นผ้าพิมพ์ลายทั้งคู่ไม่มีปาจิงโกะนะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่
อ๋อเป็นผ้าพิมพ์ลายใช่ไหมครับแล้วก็จ้างเขาตัดเย็บใช่ไหมครับ
มีปัก ชิโกะ ใช่ค่ะ
แล้วเอาไซส์ใครเนี่ยไซส์หนูไหม
ไซส์หนูเองค่ะ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะได้ใส่ได้โอเคชุดอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งสวยครับทันสมัย
อีกชุดหนึ่งค่ะก็จะเป็นสองเทคนิคมาผสมกันก็คือการพิมพ์ลายผ้าแล้วก็การสกรีนลายค่ะอันนี้จะเป็นลายหนึ่งดอกบวกกับลายเกล็ดปลาค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นสกรีนลายดอกพุตานที่ตัดทอนจากลายนู้นค่ะใช
แต่ว่าไม่มี่ปักแบบปาจิงโกะแล้วใช่ไหมครับเพื่อที่จะไม่ต้องซ้ำเดิม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
ก็ทุกอย่าง มันจะไม่
หนูต้องเป็นดีไซเนอร์นะเพราะว่าออกแบบเสื้อผ้าอย่างแขนสีหนึ่ง ตัวลำตัวสีหนึ่งอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็ได้เลือกผ้าหนังกลับขนกระรอกแล้วก็ผ้าคอตตอนเรามาผสมกันทำให้แบบว่า ให้มันมีความอยู่ทรงอยู่ตัวแล้วก็เพิ่มความแบบหรูหราไปในตัวด้วย
ก็คือหนูเป็นดีไซเนอร์ออกแบบแล้วก็เน้นงานปักกับงานพิมพ์ลายเป็นหลักใช่ไหมครับส่วนตัดเย็บแล้วก็ตามออเดอร์ได้ใช่ไหมอาจารย์คอมเมนต์ว่าไงบ้าง3ชุดนี้เล่าให้ฟังนิดนึง
ใช่ ค่ะ คือตอนแรกสุดเลยค่ะหนูจะออกแบบเป็นตัวลายตัวหนังตะลุงเลยค่ะมีแบบตัวตลกหนังตะลุงตัวทั้ง
ไอเท่ง
ใช่ค่ะไอเท่งแล้วก็ ตัวพระเอกนางเอกอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นลายของตัวละครเลยซึ่งอาจารย์เห็นว่า อาจารย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็คือ นายหนังตะลุงอะค่ะเขาบอกว่าไม่ควรที่จะเอามา
เอามามันสูง
ใช่ค่ะจริงๆถ้าใส่ก็จะเป็นในส่วนของด้านบนของชุดอะค่ะแต่ถ้าเป็นด้านล่างอะค่ะก็จะโดน concern นิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นรูปเคารพของคนใช่ค่ะก็เลย
อ๋อเราก็เลยปรับ
เอากิมมิคเล็กๆของยูนิฟอร์มในตัวของหนังตะลุงอะค่ะมาใช้
ก็คือยังมี concept ยังมีแรงบันดาลใจมาจากหนังตะลุงอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอตัดติดอาจารย์ว่าไงสวยไหมอะไรยังไง
สวยค่ะ
ฮะ
<laughs> สวยอาจารย์บอกว่าถ้าหนูชอบอาจารย์ก็ชอบค่ะ
คือเมื่อกี้คนเดินมาเขานึกว่าขายเสื้อมีคนมาถามมีคนมาอะไรเยอะไหม เราว่า
ถ้าสนใจค่ะก็สามารถติดต่อมาได้ในช่องทาง IG ค่ะ
อ๋อในของหนูได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น IG สามารถฝากได้ไหมคะ
ได้พูดเลย
เป็น IG ถ้าหากสนใจนะคะก็สามารถ ทักมาได้ทาง IG pn_pk ค่ะ
อ๋อก็คือสวยสวยเนาะเป็นงานสวยแล้วก็แต่ถ้าคนอื่นซื้อไปอย่างชุดกลางอาจจะต้องไปแก้ไซส์นิดนึงแก้เอวเนาะ
ใช่ ใช่ ต้องไปแก้ไซส์ค่ะ
มาเดินมาข้างหน้าเลย
อันนี้เป็นไซส์ประมาณ
เอาก็เป็น
27ค่ะเอวประมาณ 27
อ๋อเอว21เหรอ
27ค่ะ
27โอเคเท่าพี่
27ใช่
เลยไม่เป็นไรพี่ใส่ได้โอเคแล้วสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ166ค่ะ
อ๋อก็คือมาตรฐานผู้หญิงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมาตรฐานผู้หญิงสามารถสวมใส่ได้
มีแนวโน้มไหมถ้าเกิดมีคนถูกใจอยากซื้อ
อันนี้ก็ใส่ออกงานได้
เอางาน
หนูจะเอาสีให้บอกออกทางโทนใต้นิดนึงค่ะใช่
ได้โอเคพูดถึงงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงหลากหลายเลยแล้วก็
นิทรรศการครั้งนี้ใช่ไหมคะ
เชิญชวนคนมาชม
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะงาน จัดนิทรรศการศิลปะนิพนธ์ของ นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาภายในธีม Spirit of Life นะคะสามารถมาชมได้ที่หอศิลป์ ชั้นที่ 5 นะคะวันที่ 20 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะ
คือเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยไว้ใจไม่ได้ถ้าคนเห็นแล้วสวยเขาอยากสั่ง ให้หนูออกแบบก็ IG ได้เหมือนกัน
ได้สามารถสั่งได้ค่ะอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้แล้วก็ถ้าสนใจอยากให้ออกแบบลายผ้าอย่างนี้ก็สามารถทักมาได้เหมือนกันค่ะ
คือหลังจากจบเราก็ทำเป็นดีไซเนอร์เป็นอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ค่ะมีความสนใจทางด้านนี้แล้วก็อนาคตก็จะเอาสิ่งนี้ค่ะไปต่อยอด
สวยครับสวยแล้วมันใส่ได้จริงแล้วก็
ค่ะ
น่าสนใจโอเคขอบพระคุณมากครับขอให้งานประสบความสำเร็จนะครับในอนาคต
ขอบคุณค่ะ ค่ะ